Hey. One, two, hey, hey, hey. One, two. One, two, hey. One, two, hey, hey, hey. One, two, two.
ยังก็ บ่ยันดำ
สแง่ ยังของใจก็ ว่ามันจะของเห็ดบ่
ฮัลโหล ชานมเย็นชานมเย็น
สวัสดีครับ ทดสอบระบบเสียง จากเวทีทำการแสดงของมนแคนแก่นคูน
บิ๊ก บิ๊กโลโลโลขึ้นโลโลมันขึ้น
เบียดซ้ายเบียดซ้าย ไอ้บ่แม่นตาแดงบ่มีมนต์แต่งไปวอนไปเมา ให้คนลืมข่าวคิดฮอดความหลัง ย่านผู้เขียวใบหมด ไปลงคำวอนของคนมีตัง ย่านเขาเด็ดน้ำไปใส่ต้มยำ
ทดสอบระบบเสียงจากเวทีทำการแสดงของมนแคนแก่นคูน
มันแขนบ่มันนี่
พินพิน
ฟ้างามยามแลงกลางทุ่งหนองหา เป็นสีโศกโศกส่งใจกำนกไปบอกคน งาม เจ้าสีนานวลของงาม ท่านบ่ลืมไล่หักและถ้อยคำอยากให้กำลัง ถึงทุ่ง หนองหา
เสียงจากเวทีทำการแสดงของมนแคนแก่นคูนทดสอบระบบเสียง คืนนี้พบกับท่านแน่นอน แน่นอนแน่นอน เจ้าผู้เขียว ใบหมอน
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอซ้อม intro เพลง